ครับสำหรับใบความรู้เรื่องพลศาสตร์ของไหลนะครับในหน้าที่สองเนี่ยนะครับเราก็มีรูปภาพนะครับ รูปภาพมาให้ดูเลยแล้วก็เรามาลองเปรียบเทียบกันดูว่าเออความสัมพันธ์ที่ที่เรากล่าวถึงตะกี้เนี่ย มันอาจจะมองแล้วไม่เป็นรูปธรรมอาจจะมองไม่เห็นนะครับ มาดูรูปรูปนี้กันก็เป็นท่อนะ ท่อก็จะมีตำแหน่งมีมีสองตำแหน่งนะฮะตำแหน่งแรกนี่เป็นตำแหน่ง A นะครับเห็นไหมครับ ตำแหน่ง A ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งอะไรครับตำแหน่ง B ครับ ทีนี้มันเกิดการไหลไหลระดับนี้เห็นไหมความสูงเดียวกันนะครับผมความสูงตรงนี้ใจใจกลางเหมือนเท่ากันว่างั้นเถอะอะ ใจกลางเท่ากันเพราะฉะนั้นเราจะเราจะเราจะคิดว่าเออลักษณะความดันจุดเดียวกันแล้วตัวนี้ก็ตัดกันไปหายไปเราไม่เอาเอาความดันเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วล่ะนะครับเราจะหาเฉพาะ ลักษณะของอัตราการไหลนะครับยิงพืชเลยนะ สังเกตเห็นว่า ตรง A นี่นะฮะตรง A มันน่าจะเป็นกลมๆแบบนี้นะน่าจะเป็นพื้นที่พื้นที่หน้าตัดลักษณะอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยหน้าตำแหน่งหน้าตำแหน่งนี้นะจะมีพื้นที่เห็นไหมครับ พื้นที่ก่อนพื้นที่แรกพื้นที่ที่หนึ่งอะนะ พื้นที่ที่หนึ่งสมมติว่าพื้นที่ที่หนึ่งเราไม่รู้จะเขียนยังไงเราเขียนเป็น เอ เอ แล้วกันนะครับผมสมมติให้เป็น เอ เอ นะครับ เป็นพื้นที่พื้นที่ก็คือ A A ตำแหน่งแรกคือ เอ เอ นะ ทีนี้ตรงพื้นที่ที่หนึ่งก็จะมีน้ำไหลผ่านสมมติของไหลในที่ใช้เป็นน้ำแล้วกันนะครับน้ำไหลผ่านพอน้ำไหลผ่านตรงนี้มันก็จะมีอัตราเร็ว อัตราเร็วของของไหลตรงนี้จะจะมีอะไรอีกครับ มีอัตราเร็วนะครับ อัตราเร็วก็คืออะไรก็คือ v ใช่ไหมครับเราแทนค่าเป็น v v เท่าไหร่ก็มันอยู่ตำแหน่ง A นะอยู่สมมติตำแหน่ง A คือมันเท่ากันหมดเลยตรงนี้ก็เลยกลายเป็นว่าพื้นที่หน้าตัดตรงนี้เป็นของตำแหน่ง A แล้วกัน อืม นะครับ อันนี้ก็คือ ของ part เนี้ยของ part ใหญ่นะของซีกนี้ผมก็เลยเขียนเขียนเป็นเป็นเป็นกระดานกันกั้นไว้อะนะครับเขียนกระดานกันกั้นไว้นิดนึงนะ ทีนี้มาดูซีกนี้ ซีกนี้เกิดอะไรขึ้นนะครับ ซีกนี้เกิดอะไรขึ้น ส่วนซีก B ซีกนี้มีอะไรซีก B ซีกนี้มีอะไร มันก็วิ่งเหมือนกันนะครับเอาเอาปริมาณแรกเลยอ่ะซีก B ตัวที่แตกต่างคือว่าไอ้ B มันก็มีพื้นที่เหมือนกัน พื้นที่อะไรครับพื้นที่ตำแหน่งนี้เป็นพื้นที่ตำแหน่งที่สองเพราะมีพื้นที่หน้าตัดเห็นไหมครับก็จะเป็นพื้นที่หน้าตัดแดงๆตรงนี้นะ ซึ่งเราดูด้วยตาแล้วมันเล็กกว่าเล็กกว่าตำแหน่ง A แน่ๆเราเกิดกลายมาเป็นพื้นที่ที่สองแล้วกันพื้นที่ที่สองอ่ะเราเขียนว่า A area A อะไร เอ บี แล้วกันนะครับ ปุ๊บ เนี่ยอย่างเงี้ย แล้วถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับมันอีก มันมีอะไรฮะที่น้ำพุ่งๆกระเด็นออกมามันมีอัตราเร็วนะมันมีอัตราเร็วนะ นะครับมันมีอัตราเร็วของของน้ำที่มันวิ่งออกมาเสร็จปุ๊บสมมติตรงนี้พอน้ำมีอัตราเร็วเสร็จปุ๊บมีน้ำอาจมีอัตราเร็วหรือความเร็วก็ได้นะครับเป็นการเคลื่อนที่แนวตรงนะฮะตรงนี้นะนะครับ เสร็จปุ๊บแล้วตรงนี้นี่มันตกลงได้อะไรต่อนะ ได้อะไรก็จะได้ว่าอัตราเร็วตรงนี้ก็เป็นการอัตราเร็วของตำแหน่งที่อะไร ที่ B ครับ ชัดเจนมากเลยนะครับ ก่อนหน้านี้เราก็ดูวิดีทัศน์แล้วนะครับ กรณีที่ทดลองน้ำกับสายยาง ถ้าท่อใหญ่เนี่ยมันตกใกล้ก็แสดงมันวิ่งช้า เอาการเคลื่อนที่ในแนวราบมาจับมานะครับ ถ้ามันท่อเล็กๆนะเราในการปิดท่อเนี่ยมัน เคลื่อนที่ไปได้ไกล ก็แสดงว่ามันวิ่งเร็ว เอาการเคลื่อนที่แนวราบมาจับเช่นเดียวกัน แต่สองอย่างนี้นะครับ ถ้าเอาความสัมพันธ์ระหว่าง A คูณกับ V นะ A คูณกับ V ก็พูดง่ายๆว่าซีกนี้นะฮะ ซีกนี้ ซีกนี้ก็จะได้ความสัมพันธ์เป็น A คูณกับ V เหมือนกัน ซีกนี้ก็จะได้ความสัมพันธ์เป็น A คูณกับอะไรเหมือนกัน คูณกับ V เหมือนกัน แต่ A มีของ A ฮะ A เป็นของฉันนะ A A V เป็นของตำแหน่ง A นะก็เลยกลายเป็น V A A ด้านนี้ก็เป็นของตำแหน่ง B ของฉันนะ ก็เป็น A B ส่วน V ด้านนี้ก็กลายเป็น V B ของฉันนะ แต่สุดท้ายท้ายสุดครับ สองตัวนี้เขากำลังดูปริมาณการไหลของน้ำ พอเอาสองตัวนี้ครับ สองตัวนี้ครับ ให้เวลาเท่ากัน แล้ว ให้เวลาเท่ากัน แล้ว ตรวจสอบปริมาณน้ำที่ลองได้ หรือปริมาตรน้ำนั่นเอง ผลปรากฏว่าปริมาตรน้ำ ในเวลาเดียวกัน มันได้ปริมาตรน้ำ เท่ากัน เขาก็เลยสรุปได้ว่า อ๋อ ถ้าอย่างนั้น เขาจึงเรียกตัวนี้ว่า นะครับ สมการอัตราการไหล ก็เลยกลายเลยกลายเป็นว่าสามารถสรุปได้ว่า อ๋อ เอ หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับ เอ สอง ส่วน วี สอง นั่นเองเป็นหัวใจสำคัญของเรื่องนี้ โดยที่เราต้องทราบด้วยนะครับว่า เอ หนึ่ง คูณ วี หนึ่ง คืออะไรครับ คืออัตราการไหล เราสามารถหาได้เทียบได้จากอะไรครับ เทียบได้จาก ปริมาตรน้ำนะครับ ปริมาตร ปริมาตรน้ำก็ได้หรือปริมาตรของไหลก็ได้ ส่วนอะไรนั่นเองครับ ส่วนเวลานั่นเอง หรือสามารถเขียนได้เป็นค่าอีกตัวหนึ่ง บางทีเราก็เขาก็เขาก็ใช้เป็นค่าคงตัวเป็น R นะครับ R เท่ากับอะไรนะ เท่ากับ เอ วี แล้วกันนะครับ ตัวนี้เป็นความสัมพันธ์ แต่ว่ามันมาจากอะไรครับ มันมาจากปริมาตรส่วนเวลานั่นเองนะฮะ แต่ว่าคิดที่ตำแหน่ง A แล้วก็คิดที่ตำแหน่ง B ตำแหน่ง B คิดที่ละตำแหน่งนะ แต่สองตำแหน่งนี้เวลามาเข้าสมการแล้วมันจะเท่ากัน เขาเรียกสมการอัตราการไหล โอเคนะครับ